สวัสดีครับพี่น้องพ้อกันคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ กับกับผมผู้กองสมพานพี่น้อง พ้อกันเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา สิบสี่นาทีนะครับของวันที่สอง มีนาคมสองพันร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ อยู่ที่สมพานบ่อกบ บ้านจวดบัวบาน ตำบลกู่ทองอำเภอเชียงยืน จังหวัดมหันสารคา หมองเก้านะครับพี่น้องจังหวัดเก้านี่นะจังหวัดมหันตรคา <laughs> ผมเป็นคนตั้งชื่อเองนะครับ นี่ มื้อนี้มาเพาะอีกได้มื้อนี้มื้อนี้เพาะอีก บ่ได้เพาะหลายมื้อนี้แปดสิบตัว แปดสิบคู่นะครับ เพราะว่าหมู่บ้านผมเพาะ หนึ่งร้อยยี่สิบมื้อนี้เพาะแปดสิบนะครับ บ่เพาะหลาย ก็เลยไม่พี่น้องเบิ่ง มันหนาโพดเมื่อวานนี่ วันนี้ก็เลยบางๆก็สิพอมือละร้อยแล้วมันได้แปดสิบนึงนี่ พอเดียวมือละร้อยนั่นก็ได้แปดสิบกว่าแปดสิบกว่าได้ เพราะว่ามันนั่นบ่ มันเหลือทำนี่นะครับมันตายไป เดี๋ยวประมาณรอสองร้อยตัวเอาขึ้นมาสองร้อยห้าสิบตายไปห้าสิบตัวนะ นะครับก็เลยเหลือซ้ำนี่นะครับ เนี่ยขัดมาได้ซ้ำนี่ ตัวผู้ร้อยยี่สิบตัวเมียแปดสิบห่างกันสี่สิบตัว นะครับ ที่จริงผมขัดผิดพลาดนะ ผิดพลาดทั้งเทคนิคก็เลยได้ซ้ำนี่นะครับมันนี่ มือคันมือน่ะสิพออีกคันนั้นว่านั่นน่ะ ผมมาขึ้นมาเตรียมไว้แต่พอแล้วอีกไอ้ ร้อยหกสิบตัวแต่ว่าสิเพาะทีละแปดสิบกันนะครับ เพราะว่าผมใส่บอละแปดสิบตัว นะครับ ที่แรกผมใส่บอละร้อยมันมันหนาโพดมันตายครับอันนี้ผมได้เปลี่ยนใหม่ บอลหนึ่งเมตรคูณเมตรห้าสิบนะครับ มันตายไหม มันมันดูแลยากก็เลยใส่บอลละแปดสิบตัวนี่ ก็ได้พอทีละแปดสิบตัวนะครับ บนห้อง เอฟ เอฟ ดีดี มื้อนี้ส่งสิคือก็มือขึ้นอยู่ผมว่า มื้อคืนนี่ผมว่าผมน้ำใส่หน่อยพวดมื้อนี้เลยน้ำใส่หลายๆนะครับ ใส่หลายก็มื้อคืนนะครับ มื้อคืนสงสัยน้ำมันหน่อยพวดมันบ่ค่อยเกาะกันไหม มื้อนี้มันเกาะกันไหม สามทุ่มเกาะเห็นบ่คู่นึง เกาะหลายคู่เลยคุณหมู่นึงครับ เลี้ยงเป็นตัวนึงก็มีเนี่ยแต่ตัวนึงเลี้ยงเห็นบ่นอนเดือนนะครับ นี่เกาะบ่ทั้งนี้ เนี่ยเลยเกาะกัน ก็บ่เกาะมันเลย แต่ว่าน่าสิเกาะมันไล่กันอยู่ไหมมันห่าวอยู่มื้อนี้ ห่าวก็มื้อคืนเดียว แต่ว่าก็กบไม้ทั้งคู่น่ะทั้งตัวผู้ตัวเมียนะครับมันเกาะกันเอ้า เกาะกันมีตัวผู้เกาะตัวผู้บ่นี่ คือว่าเกาะตัวเมียบ่นี่ ใส่ตัวเมียใส่หมูกอกันนั่นนั่นนั่น ตัวเมียมีอยู่กอตัวเมียก็มีนะครับ กอท่านเป็น ท่านนี่มีกอป่ะท่านนี้ นะครับ เอานี่ใกล้ๆนี่กออยู่ <laughs> โอ้ยเบิ่งทั้งพี่พี่น้องเบิ่งทั้งพี่ ผมก็กินข้าวแล้วนี่ผมก็เฮ็ดแล้วมันนี่ธุระหลายขนาดนี้มัน นี่น้ำใส่เต็มเอียดเลยมันนี่เต็มสตรีมเลย นะครับนั่นล้นออก เพีย เด้ก่ออยู่เด้นี่ เจ้าคูนี่หนึ่งคู หนึ่งคูสองคู สองคูแล้วก็ สามคูมันตัวผู้ตัวเมียนั่น ตัวผู้ก็ตัวผู้ก็มีเลย สองเห็นสองคูสามคูแล้วเนาะ ต้องคอยไปเรื่อยๆนะครับ โอ้ตัวน้อยตัวนี้คูคูนี่ แต่ตัวน้อยกับก้อนไหนก็ไม่มีปัญหานะครับ ตัวผู้นะครับ ยังสบายสบายนะครับเอา มื้อนี้ก็เบิ้งซ้ำนี่ละพี่น้อง มามารายงานตัวให้ท่านพี่น้องเบิ้งซื่อ มื้อหน่อยฟังผลคือเขานะครับว่าสิออกบ่ออกนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยพี่น้อง สวัสดีครับ